ถ้าพรุ่งนี้คุณทำได้แค่หายใจ เพราะโรคหลอดเลือดในสมอง จากสถิติสาธารณสุขสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์กระทรวงสาธารณสุขพบว่า โรคหลอดเลือดในสมองเป็นสาเหตุต้นๆ อันดับสองรองจากโรคมะเร็ง ที่ทำให้คนเสียชีวิต และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเมื่อปี 64 และ 65 แซงหน้าการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุไปแล้ว วันนี้คุณอาจจะพูดคุยกับใครได้ เดินวิ่ง ทำอะไรต่างๆ ได้ด้วยตนเอง ใช้ชีวิตได้อย่างปกติ แต่วันพรุ่งนี้คุณอาจกลายเป็นเจ้าชายนิทรา มีแค่ลมหายใจ หรืออาจจะเสียชีวิตจากการคุกคามของโรคหลอดเลือดในสมอง เพราะส่วนใหญ่แล้ว เราจะไม่ได้รับรู้สัญญาณเตือนของโรคหลอดเลือดในสมองมาก่อน จะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ซึ่งยากต่อการรักษาให้หายเป็นปกติได้ หากคุณเคยมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น การทำงานหนัก การละเลยการออกกำลังกาย บริโภคแต่สิ่งที่ชอบแต่ไร้ประโยชน์ ความอ้วน ความเครียด สูบบุหรี่ ดื่มสุรา การใช้ชีวิตด้วยการเร่งรีบ เป็นโรคประจำตัว เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ สิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดในสมองได้ องค์การอนามัยโลกได้จำกัดความของโรคหลอดเลือดในสมองไว้ว่า เป็นกลุ่มของอาการโรคที่ประกอบด้วยความผิดปกติของระบบประสาทที่เกิดขึ้นทันที หรือมีอาการแสดงนานกว่า 24 ชั่วโมง โดยมีสาเหตุจากสมองขาดเลือด หรือมีเลือดออกทางสมอง ที่ไม่รวมสาเหตุอื่นที่ทำให้สมองอุดตันหรือแตก โรคหลอดเลือดในสมองเป็นภาวะที่สมองขาดเลือดและออกซิเจน เนื่องจากหลอดเลือดตีบ อุดตัน หรือแตก เลือดจึงไม่สามารถไหลเวียนไปยังสมองได้ เมื่อเซลล์สมองถูกทำลายจนเซลล์ตาย จึงไม่สามารถควบคุมอวัยวะและระบบต่างๆ ภายในร่างกายให้ทำงานได้ตามปกติ หากผู้ป่วยเข้ารับการรักษาได้ทันท่วงที อาจลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้มากขึ้น หลายปีที่ผ่านมาโรคหลอดเลือดในสมองอาจจะยังไม่ได้ทำร้ายคุณ แต่วันพรุ่งนี้อาจจะถึงเวลาแล้วก็ได้ หากคุณเคยมีพฤติกรรมเสี่ยง อยากจะเชิญชวนคุณหันกลับมาดูแลสุขภาพ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวัน ใช้ธรรมชาติบำบัด ใช้สมุนไพรในการดูแลสุขภาพในการบำบัดฟื้นฟู และรักษาอาการของโรค หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube